ยังเป็นกระแสไม่หยุดจากกรณีโลกโซเชียลแชร์ข้อความจาก Facebook รักชนกศรีนอกของนางสาวรักชนกศรีนอกหรือไอซ์คลับเฮาส์อ้างถึงเหตุการณ์ถูกนายยุทธเลิศสิปภาคหรือต้อมยุทธเลิศผู้กำกับภาพยนตร์ตบหน้าและทำร้ายร่างกายหลังมีการนัดเคลียร์ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องที่ต้อมยุทธเลิศเปิดประเด็นกล่าวหาว่ามีคนโกงเงินม็อบโดยไม่มีหลักฐานทำให้ไอซ์ตั้งรูป display ถามว่าต้อมยุทธเลิศขอโทษคนนั้นหรือยังก่อนที่ทั้งสองฝ่ายได้นัดเคลียร์ทำความเข้าใจกันและขอโทษในเรื่องนี้ที่สถานจัดกิจกรรมแห่งหนึ่งย่านคลองสานเมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายน 2564 ที่ผ่านมาโดยไอซ์รักชนกได้กล่าวหาว่าต้อมยุทธเลิศขึ้นมึงกูและใช้อารมณ์กับตนตลอดเวลาที่มีการพูดคุยก่อนเดินมาตบหน้า2ครั้งและพอมีการเคลียร์ให้แยกกันถูกต้อมกระโดดถีบที่ท้องอีก1ครั้งสถานการณ์ชุลมุนจากนั้นไม่นานก็มีคนมากล่าวหาว่าเราต้องการสร้างสถานการณ์เพื่อทำให้เรื่องมันเป็นแบบนี้สร้างสถานการณ์เพื่อที่จะดิสเครดิตพวกเขาสร้างภาพให้ตัวเองดูดีคือไม่เข้าใจใครจะสร้างสถานการณ์ให้ตัวเองโดนทำร้ายร่างกายหรอแล้วคนตรงนั้นมีเพื่อนเราที่ขึ้นไปเป็นเพื่อนแค่2คนนอกนั้นเป็นเพื่อนต้อมทั้งหมดถ้าเราไม่บริสุทธิ์ใจจะไปคุยจะเอาตัวเข้าไปอยู่ในความสุ่มเสี่ยงเพื่ออะไรเราไม่อยากทำให้ใครเดือดร้อนนะเราไม่อยากพาดพิงใครด้วยรู้ว่าบางคนก็รู้จักทั้งสองฝ่ายและไม่อยากผิดใจเราเข้าใจทุกอย่างแล้วเราก็รู้ว่าคนที่อยู่ในเหตุการณ์ตอนต้อมตบหน้าเรา 90% คือเพื่อนต้อมถ้าขึ้นศาลยังไงก็คงไม่ยินดีจะมาเป็นพยานให้เราหรอกถึงแม้ว่าเราจะเป็นคนที่ถูกกระทำก็ตามแต่ถึงยังไงเราจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดคนทำผิดก็ต้องโดนลงโทษถ้าเราสภาพจิตใจพร้อมกว่านี้จะมาเล่าเรื่องราวโดยละเอียดถ้าคนที่อยู่ในเหตุการณ์หรือไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ต้องการจะบิดเบือนสถานการณ์จริงที่เกิดขึ้นก็ลองดูเราพร้อมจะเปิดเผยทุกอย่างที่เกิดขึ้นมีภาพและเสียงตอนนี้แจ้งความเรียบร้อยแล้วขณะที่ต้อมยุทธเลิศให้ข้อมูลว่าในวันเกิดเหตุตนอยู่บนเรืออยู่แล้วเพราะตนได้รับเชิญจากเจ้าของงานส่องทวิตแต่คู่กรณีไม่ได้ถูกเชิญแต่กลับขึ้นมาบนเรือได้ตนจึงถามคนจัดงานว่าใครเชิญต้องยอมรับว่าตนไม่อยากเจอคู่กรณีอยากให้ทุกคนนึกภาพของคนสองคนที่ไม่ถูกกันเมื่อเจอหน้ากันในสภาพที่มีอาการมึนเมาจะเกิดอะไรขึ้นสุดท้ายก็เป็นเรื่องจนได้และหากเจ้าหน้าที่ตำรวจจะส่งหมายเรียกมาเพื่อให้ปากคำตนก็พร้อมจะเดินทางไปพบและยืนยันว่าที่เกิดเรื่องขึ้นเป็นการทะเลาะวิวาทไม่ได้เป็นการทำร้ายร่างกายล่าสุดต้อมยุทธเลิศเปิดเผยว่าวันเกิดเหตุเป็นการจัดกิจกรรม Exclusive Meeting กับผู้จัดรายการส่องทวิตยามเช้าและแขกรับเชิญพิเศษจัดขึ้นมาบนเรือพฤกษ์ครูซเทียบท่าที่โครงการ The Jam Factory ย่านคลองสานก่อนจะขึ้นเรือระหว่างที่ตนนั่งคุยกับคนอื่นอยู่นั้นคู่กรณีเดินไปมาให้ตนเห็นไม่แน่ใจเขาจะมาลงเรือด้วยหรือไม่ก็ไม่ได้อะไร แต่ตนไม่อยากเจอคู่กรณี ตนเป็นแขกที่จะต้องลงเรือและไม่อยากเจอคู่กรณีบนเรือ หลังจากที่ตนลงเรือแล้วก็ขึ้นไปอยู่ชั้นบนของเรือ ปรากฏว่าผู้จัดงานคนหนึ่งได้พาคู่กรณีขึ้นมาบนเรือ เพื่อให้มาเคลียร์ปัญหากับตน ตนเห็นก็รู้สึกโกรธผู้จัดงานคนดังกล่าว เพราะตนไม่อยากเจอคู่กรณี ซึ่งผู้จัดงานคนนี้เมา ไม่รู้เรื่องก็ไม่บอกให้ตนทราบว่าจะให้คู่กรณีขึ้นมาบนเรือ ตนไม่รู้จะพูดยังไงก็ทักทายคู่กรณี ทั้งที่ตนกับคู่กรณีมีปัญหากันมานาน คู่กรณีแซะตนเรื่อยมา ตนไม่อยากเจอถึงขั้นบล็อกโซเชียลทุกช่องทาง ไม่อยากยุ่งกับคู่กรณี เลี่ยงได้จะพยายามเลี่ยง ถ้ารู้ว่าคู่กรณีจะขึ้นเรือตนจะไม่ขึ้น ตนไม่อยากเจอ ไม่ต้องการเคลียร์ปัญหากับคู่กรณี อารมณ์บรรยากาศบนเรือตนพูดคุยกับคู่กรณีไม่กี่คำก็ขึ้นมึงกูใส่กันทั้งคู่ เพราะเคยมีปัญหากัน เรื่องคู่กรณีตั้งรูป display Clubhouse เป็นภาพข้อความต้อมยุทธเลิศ เคยขอโทษพี่ทรายกับแอมมี่หรือยัง ตนโกรธเรื่องนี้เพราะเป็นเรื่องใหญ่ เพราะมีการ set up ว่าตนเป็นคนส่งคลิปบางอย่างให้แอมมี่เข้าคุก ตนโดนใส่ความ ทั้งนี้บนเรือในคืนเกิดเหตุคู่กรณีขึ้นมานั่งเห็นตนก็พูดว่าเหมือนมาเฟียฮ่องกงเลยนะข้างบนนี้ และก็ได้พูดเพื่อให้ตนไปขอโทษแอมมี่หรือนายชัยอมรแก้ววิบูลย์พันธ์นักร้องวง The Bottom Blues และทรายอินทิราเจริญบุระ ในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับความเคลื่อนไหวทางการเมือง ขณะที่ตนกับคู่กรณีอยู่บนเรือมีการโต้เถียงด่าทอกันด้วยคำหยาบ ตนพูดกับคู่กรณีว่าเผือกอะไร คู่กรณีตอบกลับ แล้วมึงเผือกอะไร หลังจากนั้นก็เกิดเหตุชุลมุน หลังจากกระทบกระทั่งกันด่ากันรุนแรง ตนพยายามจะขอลงจากเรือ จะเดินหนีเพื่อกลับบ้าน อยู่ไปอาจทำให้เรื่องบานปลาย เพราะตนรู้ว่าเริ่มควบคุมตัวเองไม่ได้ พอเดินลงจากเรือ คู่กรณีก็เดินตามพูดว่า มึงจะไปไหน มึงมาเคลียร์กับกู ตนจึงพยายามควบคุมตัวเองตอบกลับไปว่า งั้นกูขอโทษมึง มึงขอโทษกูจบไหม คู่กรณีพูดว่าไม่จบ คนอย่างมึงต้องกราบตีนกู พอได้ยินคำนี้ตนก็พยายามเดินหนีเพื่อจะกลับบ้าน ต้อมยุทธเลิศยอมรับว่าตัวเองมึนเมาจำไม่ได้ทำอะไรลงไปบ้าง ส่วนที่คู่กรณีอ้างว่าโดนตบหน้า2 ครั้ง และโดนถีบท้อง ตนขอดูหลักฐานก่อน ไม่ใช่ตบหน้า2 ครั้งแน่นอน ช่วงนั้นมันชุลมุนมาก เขาบอกมีหลักฐาน แต่ตนจำเหตุการณ์ไม่ได้ ยอมรับว่าสติหลุดพอสมควร ขอโทษทุกคน เราไม่ได้อยากให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้น สถานการณ์ทำให้ตนตั้งตัวอะไรไม่ได้ เกิดขึ้นเร็วมาก คนอยู่บนเรือเต็ม มีทั้งเพื่อนของตนและเพื่อนคู่กรณี ยืนยันไม่ได้นัดเคลียร์ใจ และตนไม่ได้เรียกคู่กรณีขึ้นมาเคลียร์กันบนเรือ หลังเกิดเหตุคู่กรณีได้ไปแจ้งความผิดคือผิดว่ากันไปตามผิด ถ้ามีหลักฐานก็ยินยอมรับผิด ตนไม่รู้หลักฐานที่คู่กรณีมีคืออะไร เรื่องนี้ถ้าตนกับคู่กรณีขอโทษกันก็จบ จะให้ขอโทษก็ไม่มีปัญหา แต่คู่กรณีไม่รับคำขอโทษ จะให้ตนกราบเท้าแบบนี้มันไม่ไหว ตนไม่สามารถทำได้จะให้กราบเท้าตนไม่กล้าหรอกสุดท้ายเรื่องก็ไปอยู่ที่โรงพักถ้าตนผิดก็ว่ากันไปตามกฎหมายไม่มีปัญหาตอนนี้ตำรวจยังไม่ได้ติดต่อมาหาหากมีหมายเรียกก็พร้อมเข้าให้ปากคำหลังเกิดเหตุก็ไม่ได้ติดต่อกับคู่กรณีแต่อย่างใดเรื่องถึงตำรวจแล้วน้อมรับยินดีรับผิดชอบทุกอย่างไม่หนีถ้าเป็นความผิดที่เกิดขึ้นจริงยอมรับส่งผลกระทบต่อตัวเองเหตุที่เกิดขึ้นตนอยู่ในสภาวะที่ control ตัวเองไม่ได้ถือเป็นบทเรียนสุดท้ายมาเจอกันแบบนี้ในเวลาที่ต่างฝ่ายต่างมีอารมณ์ขาดสติตนก็อยู่ในสภาพไม่เต็มร้อยก็มานั่งคิดว่าทำไมตัวเองต้องไปอยู่ตรงจุดนั้นมันไม่คุ้มจริงๆทำให้รู้ว่าโกรธคือโง่โมโหคือบ้าณวันนั้นมันเป็นแบบนั้นภาพออกมาทำร้ายผู้หญิงยังไงก็ผิดอยู่แล้วมีอะไรก็ไปเคลียร์กันที่โรงพักไม่อยากเคลียร์กันที่โซเชียลพูดต่อกันไปมามันไม่จบเรื่องคดีขึ้นอยู่กับตำรวจ